สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ ไม่สงค่า นะคะ ก็วันนี้นะคะคือว่าเราสองคนนะคะน้องน้องหอมกับน้องคำพองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราสองคนจะพาไป
กินมะม่วง
ไปไหน กินมะม่วงนะคะ เราจะไปกินมะม่วงที่ไหน <laughs> จะไปกินมะม่วงบนต้น เอ้ยไม่ใช่บนต้นไม่ใช่ เราจะไปเด็ดมะม่วงบนต้นสดๆเลยนะคะ เพราะว่ามะม่วงนะคะ ในช่วงนี้กำลังแบบอืมอร่อยเลยนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มออกนะคะ แบบเพิ่งลูกเล็กๆประมาณประมาณนี้นะคะ เพราะว่า อืมคือ อย่ายังไงอาจจะพูดไงมะม่วงมันก็แบบยังไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ ถ้าเปรี้ยวเกินก็กินไม่ไหวเหมือนกันนะคะ มัน เนี่ยก็เห็นในเห็นใน YouTube นะคะ ก็เห็นยูทูบเบอร์เขานะคะ กินกันเยอะมาก ก็เลยอยากมาลองกินนะคะ เพราะว่าตอนที่เขาถ่ายทำกัน บ้านเรายังไม่มีมะม่วงยังไม่ออกลูกนะคะ ตอนนี้มะม่วงออกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลองกินดูนะคะ เอ่ออันสูตรของเอ่อสูตรของคนไทยนะคะเขาจะก็จะกินกันกับน้ำพริกปลาหวานบ้าง น้ำพริกกะปิบ้าง แล้วก็มีน้ำพริก อะไรบ้างอ่ะ เยอะแยะเลยนะคะ ทุกครั้งที่น้องหอมไปประเทศไทยนะคะ น้องหอมจะกินกินไม่เป็นนะคะ น้ำจิ้มของเขาและเดี๋ยววันนี้นะคะ น้องหอมจะมาทำสูตรของน้องหอมที่กินประจำนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ คือสูตรบ้านๆของเรานะคะ ก็เดี๋ยว เอ่อไปดูกันนะคะ ตอนนี้คืออย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไป
เอามะม่วง
อืมเราจะไปเอามะม่วงก่อนนะคะ น้องคำพองเสียงไม่ออกเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะม่วงกันก่อนนะคะ ตอนนี้ไปกันเลย เดี๋ยวเราไปเก็บเราไปเด็ดมะม่วงกันนะคะ แดดร้อนมาก แดดร้อนมากเลยนะคะ ตอนนี้คือจะไปเอามะม่วง ที่บ้านญาตินะคะ ถึงแล้วนะคะ เพราะว่าใกล้ๆกันเอง นี่นะคะ มะม่วง โอ้โหน่ากินมาก นี่ บนต้นนะคะ ต้นไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่า ลูกมันเยอะนะคะ ถ้าลูกมันใหญ่กว่านี้ก็กิน ไม่ได้แล้ว มันเปรี้ยวเกิน เอาไปเอาซิพ้องถึงไหม
อย่าถึง
ถึงไหม เฮ้ยระวังยางตกใส่ พอแล้ว พอแล้วนะคะ พอแล้ว แดดร้อนนะคะ นี่นะคะ ได้ได้เยอะอยู่ ถ้ากินหมดนี้ก็เราสองคนขี้แตกพอดีนะคะ แค่นี้พอนะคะ ไปกันค่ะ กลับบ้าน ตอนนี้นะคะ เราสองคนก็ได้ไปเด็ดมะม่วงบนต้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาทำความสะอาดมาล้างนะคะ แล้วก็ เรากำลังจะมาเริ่มกินกันนะคะ ก็อันนี้เลยนะคะ เห็นไหมอันนี้คือจะเป็นสูตรน้ำจิ้มของ อ่าน้ำจิ้มมะม่วงที่นี่นะคะ เราก็จะกินกันแบบนี้นะคะ ก็มีแต่พริกป่นเกลือชูรสแค่นั้นแหละนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลไปด้วยนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ แต่ว่าเราวันนี้เรากินของเปรี้ยวนะคะ ก็เลยไม่อยากอยากกินของเปรี้ยวนะคะ เราก็เลยไม่ใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้จะเป็นกะปิตำใส่พริกเขียวนะคะ แล้วก็เกลือชูรสนะคะ คือคนที่นี่นะคะ เราก็จะกินกันแบบนี้นะคะ ก็จะมี น้ำจิ้มของเราก็จะมีแค่สองอย่างนี้นะคะ ก็แบบถ้าใครชอบแบบไหนก็กินทำกินได้ บางคนก็จิ้มกับเกลือชูรสอย่างเดียวก็มีนะคะ แต่ว่าวันนี้ตามทำตามสูตรที่น้องหอมกินประจำนะคะ กินเลยนะคะฟัง อ๋อไม่มีเสียง <laughs> อร่อยนะ กินอันนี้ดู เพราะว่าฝั่งไทยนะคะ ก็คนเขาจะชอบกิน น้ำพริกปลาหวาน แล้วก็มีน้ำจิ้มกะปิ แล้วก็มีน้ำจิ้มอะไรอีกอะที่เขากินกันกับมะม่วงนะคะ คนที่นี่กินไม่เป็นนะคะ ครั้งแรกที่น้องหอมไปกินนะคะ ก็กินไม่เป็นเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันหวานเกินนะคะ น้ำพริกปลาหวาน น้ำพริก มีกุ้งแห้ง มีอะไรพวกนี้นะคะ กินไม่เป็นนะคะ เพราะว่ามันหวานเกินนะคะ ไม่ใช่แค่น้องหอมคนเดียวนะคะ คนอื่นก็กินไม่เป็นเหมือนกันนะคะ ยิ่งเป็นคนเฒ่าคนแก่นะคะ ไปกิน โอ้โห ทำไมเป็นพริกอะไร ทำไมหวานจังอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าคนบ้านนอกเรานะคะ ก็กินกัน กินกันแบบนี้นะคะ ก็เลย เออมันก็เลยชินปากไปแบบเอ่อกินแบบนี้นะคะ ถ้าไปกินแบบที่ประเทศไทยก็กินไม่เป็นนะคะ สองอันนี้อันไหนอร่อยกว่าครับมั้ง นี่เห็นไหมคะพี่ๆทุกคนขนาดน้องคำพองยังชอบพริกป่นนี้เลยนะคะเพราะว่าคนเราที่นี่นะคะคนบ้านนอกเราเรากินกันแต่แบบนี้นะคะเพราะว่าที่บ้านเราไม่มี ไม่มีน้ำพริกปลาหวานนะคะเราก็ไม่กินกันแต่แบบนี้มันชินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะกินกันแต่แบบนี้นะคะ อืม อร่อย อร่อยมากเลยนะคะ อืม อันนี้เป็นน้ำพริกกะปิสูตรของน้องหอมนะคะกะปิตำใส่พริกเขียวเกลือชูรสนะคะส่วนผสมก็มีแค่นี้แล้วก็มีกระเทียมด้วยนะคะมีแค่นี้ อืม พริกป่น อืม อร่อยอร่อย อืม อืม อร่อย อร่อยไหมคะมอง ยกมือ อร่อยอร่อย <laughs> ได้กินสมใจอร่อยมาก เพราะว่า ถ้าจะไปซื้อนะคะแม่สายมันก็ไกลเกินมันเขาด่านปิดอยู่นะคะก็เลยไม่ได้กิน ถ้าเป็นฝั่งไทยจะมีตลอดนะคะแต่ว่าทาง ทางบ้านเรานะคะเนี่ยก็เพิ่งลูกเล็กๆแค่นี้เองนะคะยังลูกไม่โตแต่ว่ากินได้แล้วนะคะนี่ <laughs> เพราะว่าอดมานานแล้วนะคะ อืม อันนี้นะคะเดี๋ยวจะกินกับกระเทียมด้วยเพราะเมื่อกี้ไม่ได้เอากระเทียมมานะคะนี่กินกับกับกินกับกระเทียมนะ อืม อืม กินกับกระเทียมนี่มันรู้สึกว่าเหมือนเรากินมะม่วงตำเลยนะคะคุณ อร่อยไหมอันเนี้ยก็พอมี บอกแล้วนะคะ กินกับกระเทียมอร่อย น้องคำพองเคยเคยกินกับกระเทียมมาก่อนไหม
ไม่เคย
อืม นี่แหละนะคะน้องหอมชวนกินนะคะกินกินกับกระเทียมอร่อยนะคะเหมือนเรากินมะม่วงตำเลยรสชาติของมันนะคะ อืม อร่อย <laughs> อร่อยมากเลยนะคะ กระเทียมดิบนี้นะคะ ถ้ากินเยอะไปมันก็ไม่ดี กินเยอะไปมันทำให้ออกทำให้สิวขึ้นนะคะ <laughs> แต่ว่าน้องหอมนานๆทีจะกินอันดิบนะคะ ก็ไม่เป็นไร จัดเต็มที่เลย อืม อร่อย อืม อืม ที่หั่นไว้หมดแล้ว กัดกินเป็นลูกเลยว่ะ เอาให้ขี้แตกไปเลยพร้อมวันนี้ อืม นี่ไม่เกรงใจแล้วนะคะ <laughs> ทีแรกว่ากินจะจะกินไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะ แต่ว่าตอนนี้คือไม่พอกินนะคะ ก็เลย อือหือจัดอีกเลย อืม อร่อย อือหืออร่อย อร่อย อร่อย ไม่คิดจะอร่อย ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้ กระเทียมนะคะ กระเทียม อืม น้ำจิ้มหมดแล้วอ่ะ ดูนะคะทุกคน พริกป่นหมดแล้ว อืม อีกลูกก็พอแล้ว กินเยอะแล้ว พริกก็ไม่มีแล้ว <laughs> อืม อร่อยจริง พริกกะปิมะม่วง กระเทียม ใส่ไปเลย อืม อืมอร่อย พริกพริกก็หมดแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวคืนนี้ขี้แตกแน่นอน <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พอแล้ว ไปแล้วนะ ไม่เหลือแล้ว ไปกินน้ำก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>